วันนี้รื้ออีกสองแปลงนะคะ เห็ดวายแล้วรื้อออกค่ะ จะเพาะใหม่นะคะ แปลงนี้ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ จะรื้อพรุ่งนี้ จะเก็บพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วค่อยรื้อ วันนี้เอาสองแปลงค่ะ ไม่น่าจะเสร็จหรอกค่ะ ขณะนี้บ่ายสามโมงแล้ว จะไม่น่าเสร็จแล้วค่ะ สองแปลงน่าจะเสร็จแปลงเดียวมากกว่า ทำไปค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เห็ดวายแล้วก็รื้อออก เพาะใหม่ ทำซ้ำที่มันเหนื่อยตอนเรารื้อดิแหละขนเข้าแล้วก็ขนออก ถ้าทำย้ายที่ก็ไม่ต้องรื้อย้ายไปข้างหน้าเรื่อยๆนี่จะต้องรื้อออกแล้วก็เพาะใหม่ เอาพยางไปซักตากแดดกลับมาใช้ใหม่นะคะ น่าจะไม่เสร็จนะคะวันนี้สองแปลง บ่ายสามโมงละ ได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้น จะเพาะใหม่นะคะ เพาะอีกเที่ยวหนึ่งกากดินก็หมดแล้วค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้